สวัสดี คุณหมายเลข8เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม นี่ก็เป็นจดหมายหลายฉบับแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันสักที กล้ามาเจอกันได้แล้ว เออ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี้ย โรงเรียนเรามีงานกีฬาโรงเรียน เราได้เป็นดรัมเมเยอร์ด้วยนะ มาถ่ายรูปด้วยกันไหม มาเจอกันได้ไหม เราจะรอนะ คุณหมายเลข8
เธอยังสบายเธอยังสบายดีไหมนอนดึกอยู่ไหมจะเป็นอย่างไรช่วงที่ฉันไม่ได้ข่าว ทุกครั้ง ด้วยว่าจะลืมมันไปแล้วทุกเรื่องราว
ทุกครั้งที่ตื่นตอนเช้ายังเหมือนเดิมอยู่ไหมลืมกินข้าวเช้าก่อนไปทำงาน
ไปปะ อ่างั้นไปเล่นเพกัน กูให้มึงเลือกเกมเลยวันนี้ Harvest Moon ไหม ไปไหม เนม มึงโดนแม่ดุมาเหรอ มีอะไรบอกกูได้นะ
ทุกวันเวลาดีๆที่ฉันนั้นมีเธอคือเรื่องดีๆที่ฉันยังคงคิดถึงมันแม้รู้
แล้วจะหาเธอได้ยังไง แต่ผมรู้ ว่าพิน BB มันลบไม่ได้ และผมจะออกตามหาเธออีกครั้ง เธออยู่ไหน ชมพู่
เธอยังสบายดีไหมนอน
ฮัลโหลมะ ฉันถึงกรุงเทพแล้ว เออเออเออเนี่ยเดี๋ยวฉันกำลังไปดูหนังกับเพื่อนนะ เรื่องนั้นไงรถไฟฟ้ามาหาเธออะ อืม เดี๋ยวฉันกลับไปเล่าให้ป้ามาแล้วก็กงฟังนะ เออเออนี่แล้วก็ฉัน ฮะ มาพูดอะไรเนี่ย ไม่เอาไม่เล่น แต่ เมื่อวานฉันเพิ่งคุยกันอยู่เลยนะ มาพูดเล่นใช่ไหม
เธอยังสบายถึงเธอ อยู่ทุกวัน
ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งค่ะ ได้แยกกันก็ต้องรอติดตามว่าจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันจะน่าสนใจและสนุกตรงไหนถูกต้องมาก
อืม อืม อืมอืมแล้วอย่าง key point ของเรื่องนี้ที่เขาบอกว่าความอิเล็กทรอนิกส์มันทำให้เราใกล้กัน แต่ความสัมพันธ์มันทำให้เราห่างกัน อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย
ค่ะ
ในยุคสมัยนี้ทุกคนติดต่อพูดคุยกันได้อย่างง่ายดายผ่านโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว แต่ในสมัยก่อนกว่าเราจะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งคุณนุ๊ก
ใช่มันยากมากเพราะดิฉันต้องสุมควันไฟนะคะ
มันยากลำบากมาก
แล้วก็ก่อแล้วก็
หนู อันนั้นอินเดียแดงไปนิดนึงมันไกลไปหน่อยค่ะลูกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเก่าไป
ไปไกลมาก
ไปไกลเกินไป ซึ่งทีนี้ปุ๊บเรื่องนี้ความพิเศษของมันคืออย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยหนังสือรุ่นเราก็เป็นแบบแนวแบบให้คนแบบว่าเฮ้ยเชื่อว่าสังกัดเราอะจะทำแนวนี้
เออค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ปีนี้เราก็เลยมีทั้งแบบ Exclusive Producer ด้วยคุณว่า
นั่นไง
ได้คุณนิวอลูนิวอันนี้เขาก็มาด้วยคุณนิวศิวัฒน์
คุณนิวสิวัฒน์นะคะ อ่ะปรบมือให้คุณนิวตรงนี้นิดนึงนั่งอยู่ด้านหน้านะคะ
ใช่ครับ ปีนี้เขาก็มาช่วยด้วย
อ่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีผู้กำกับนะคะ คือคุณ
ค่ะ
นี่คุณมีนไง
มีนพีรวิทย์ตรงนี้ปรบมือค่ะเพนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณมีนพีรวิทย์ด้วยค่ะ
เอ
และก็
อ
ดิฉันเองก็เป็นคนเขียนโครงเรื่องและกำกับไปร่วมด้วยโดยไปเลย
อ่า ใช่ไหม
คือเป็น อุตสาหกรรมในบริษัทจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เอาจริงๆแล้วนะคะดิฉันตอนแรกกะจะทำอย่างนี้กับคุณพี่บุ๊กโกะ
ค่ะ
ตอนแรกกะว่าตัวเองจะทั้งเขียนโครงเรื่องกำกับ
อืม
makeup ตัดต่อขับรถ
หนูคะ
ค่ะ
เสิร์ฟของ
เพื่อนมีครบบ้างไหมคะเนี่ย
อืม
ก็ตอนแรกกะว่าจะ5 4 3ไปละ
เออเออ
จดหมายหมายเลข8อะไรจะเล่นอยู่คนเดียวแต่ปรากฏว่าจะเป็นผีบ้าก็เลยต้อง
จะเล่นด้วยเล่นคนเดียว เออ
จ้างคุณนิวมาบ้างอะไรอย่างนี้
เออ จ้างเถอะ
คุณนิวก็ให้เกียรตินะคุณนิวก็ให้เกียรติมาร่วมกำกับดูแลด้วย
ต้องถามคุณมีว่าคุณมีเขาอยู่ใน
นะคะ
part ไหนในส่วนของตั้งแต่หนังสือรุ่น
อ่ะ
ถามหน่อย
จ้า
ครับ
มีนในส่วนตัวดูแลในส่วนไหนบ้างคะ
อะไรนะโทษที
การกำกับ
ตั้งแต่หนังสือรุ่นเป็นต้นมาเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่มินก็เป็นที่ปรึกษาห่างๆนะคอยให้คำแต่ถ้าหนังสือรุ่นเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของการกำกับแล้วก็ดูภาพรวมบ้างครับผมส่วนมาเรื่องนี้เราก็คล้ายๆเดิมเลยเนาะมีโอกาสได้มาร่วมแจมร่วมอะไรเงี้ยอย่างตัว teaser ก็มินกำกับร่วมกันนะครับผม
จริงๆพอเป็นนักแสดงมาตลอดพอมากำกับมาดูแลดูเบื้องหลังด้วยเนี่ยมันดูยากลำบากมันแตกต่างกันยังไงมีนจ๋า
ก็ยากนะ ถ้าเป็นนักแสดงเราก็แค่ดูแลใน part ของเราตัวละครเราอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพอต้องมาดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ย แล้วทุกคนก็แบบมีฝีมือกันทั้งนั้นอย่างเงี้ย จะให้ผมมาแบบโอ้โห กำกับจาเฟิร์สอย่างเงี้ย ผมก็เกรงใจพอสมควรฮะ
มีไปส่งอารมณ์ให้เขาไหมทางเฟิร์สเนี่ยแบบ
แม
มันต้องอย่างนี้มันต้องเค้นอีกมันต้องเค้นอีกมีไหม
่ แม่เขาส่งกันเองค่ะ
อ๋อเราไม่ต้องหรอ
คนอื่นส่งให้เขาเขาไม่อินค่ะเขาต้องส่งกันเองค่ะคู่นี้แม่
เออ
จริงไหม
เป็นยังไงบ้าง
นายไหมเห็นไหม
อ่ะก็ถามเลยไหนก็ไหนๆละ
เออ อ่ะ
เวลาเล่นคู่กันถ้าคนหนึ่งอารมณ์ไม่ได้
ครับผม
เออ
เราส่งอารมณ์ยังไงจ๊ะ
ค่ะ
ไม่ได้
มันเหมือนมัน smooth ไปเองคือพอเวลาเราเห็นอะอย่างถ้าเป็นซีนเศร้าอะไรเงี้ยเราเห็นเขาเศร้าเรารู้สึกเราหมองไปด้วย
ค่ะ โอ
มันแบบอุ่นๆอยู่ตรงหน้าอก
หรอ
อะไรอย่างเงี้ย
้ ใจถึงใจ
เราเป็นคนคนเดียวกัน
ถ้าคนหนึ่งเศร้าเราก็เลยเศร้าอัตโนมัติเลย
ค่ะ
มันเหมือนเรารับ react รับความรู้สึกเขามาอะไรเงี้ยครับ
อื ม
โอ
โอ้โหเห็นไหม้ล่ะไม่ต้องให้ใครมาติวให้เขาเขาติวกันเองสองคนได้
อ่า
ไม่อีกคนหนึ่งดีใจอีกคนหนึ่งเศร้านะ
ใช่
บอกทำไม
ไม่ใช่สิคนหนึ่งดีใจอีกคนหนึ่งก็ต้องดีใจด้วยสิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะซึ่งก็คือว่าสิ่งที่จะได้รับของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนอกจากการย้อนความทรงจำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยเหมือนที่คีมันบอกไว้ก็คือความสัมพันธ์อะตกลงแล้วเนี่ยมันคือการที่เราอะใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร
อืม
เราโทษมันหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วอะเราเองต่างหากที่ละทิ้งความสัมพันธ์นั้น
อืม
อืม
บางอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราง่ายเกินไป เมื่อก่อนเนี่ยกว่าเราจะต้องกลับบ้านไปเพื่อ on M
เอาถูกต้อง
หรือกลับบ้านไปเพื่อรอจดหมายใครบางคนแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันง่ายเกินไปเราเลยทิ้งความสัมพันธ์นั้นเพราะว่าเราคิดว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม
มันอยู่ตรงนี้แหละไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ต้องรอติดตามละขออนุญาตถามน้องๆเลยมีใครเคยแกล้ง
ใช่
appear offline บ้างไหมคะ
น้องบอก appear offline น้องบอกไม่ทัน MSN หรือเปล่า
จ้าค่ะ
อ๋อจ้าทำจ้าทำ
ทันครับทัน
จ้าทำ
จ้าทำ
แมนก็ทันครับแมน
จ้าทำ ทุกคนทำหมดฉันมั่นใจตรงนั้นคือเวลาถ้าเราชอบใครแม่เคยเล่น
แมน
MSN ไหมทำไมแม่ดูหน้างง
ไม่ใช่แม่ก็ยังฟังอยู่ว่าหนูจะพูดว่ายังไงบ้างเพราะว่าอะไรรู้ไห ไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้นกูเข้าตัวมากเลยถามแล้วกันหนู
แก
แม่
แกแบบว่าปิดไลน์เอ้ยเปิด MSN เพื่อทำให้คน่เห็นเด้งมาดึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ ใช ใช่ใช่แต่ก่อนเราจะต้องไปขออีเมล
เออ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าออกเข้าเข้าออกออกตลอดเมื่อไหร่มึงจะทักกูสักที
อ๋อ ไม่ทักสักทีเรื่องนี้มีไหมเรื่องนี้มีไหมเอา
กูโทรไปหมดแล้ว
มีสิถามจาสิ
เนาะ
ถามจาทำไมคู่นี้ยังไม่เซ็น
อ๋อคู่ MSN เออ โทษค่ะสับสนแล้วค่ะหลายคู่อ่ะ
สนุกเป็นใครจริงในเรื่องนี้
MSN เป็นยังไงแมน
เออ
ครับผม
แมนเคยทำแบบนั้นไหม
มีไหมแมนมีไหม
มีก็แบบเราก็เล่นตัวนิดนึงแอบออฟไลน์ไว้ก่อนพอเห็นเขา
อืม เออ เออ
on แล้วก็เอ้ย on ขึ้นมา
เออ
อุ้ยพร้อมกันเลย
เออตื่นดึงขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ เจอเธอ on M เมื่อไหร่
เฮ้ยอย่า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 ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นไรค่ะดิฉันร้องเพี้ยนค่ะดิฉันรู้
โอเคโอเคโอเค
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ไม่ติดอะไร
เกือบแล้ว
ขอโทษที่ฉันอยู่ด้วยค่ะ
เกือบแล้วเกือบดูดทันแล้ว
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้เป็นบทกลอนไงคุณ
โอเค
โอเคโอเคโอเคอ่ะที่สำคัญโปรเจกต์นี้บอกเลยว่ามีการร่วมทุนที่จากผู้สนับสนุนใจดีหลาย
พี่ โอ้ใช่
ๆ ท่านมาก
ผู้ใหญ่เยอะมาก
แล้วที่สำคัญคุณรู้ไหมคะ
ทำไม
ดิฉันได้ยินว่าซีรีส์เรื่องนี้จะถูกนำไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ว้ายคุณพี่
ว้าว
ขอโทษนะครับกี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย คือซีรีส์นี้เนี่ยจะถูกนำไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนความ
ค่ะ
worldwide มันจะมากขึ้นค่ะ
ใช่
ใช่แล
โซค่ะ
้
ก็คือแบบว่าฝั่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะรอติดตามเลยว่าจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้างช่องทางไหนบ้าง
วนะคะ ใช่
เตรียมติดตามเลยแต่ที่ญี่ปุ่นแน่นอน
ใช่แล้ว
ใช่
ตรงนี้เราต้องขอบคุณเลย ขอบคุณทาง partner ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Q Power นะคะ A Brand นะคะ3 Part Web TV Asia แล้วก็ C7 ด้วยนะคะ
ใช่
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยที่สนับสนุนเราตลอด
ขอเสียงปรบมือให้ผู้สนับสนุน partner ของเราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้ว นะคะ
ถ้าไม่มีพวกท่านนะคะก็ไม่มีพวกเรายืนอยู่ตรงนี้ยิ้มกว้างเลยนะคะมีความสุขค่ะ
ใช่แล้วอ่ะลำดับนี้เดี๋ยวโซเรียนเชิญนะคะ มาขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันดีกว่านะคะอ่ะเรียนเชิญท่าน
ทำให้เรากลับมาตระหนักในการใช้ชีวิตได้เยอะเลยครับ
หนูละคะ
ครับก็ อย่างที่พี่สนุกบอกว่าจริงๆเทคโนโลยีมันมีส่วนทำให้เราใกล้กันมากขึ้นแต่เรื่องความสัมพันธ์มันไกลกัน
ค่ะ
จริง ๆ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้มันจริง ๆ มันค่อนข้างจะสะท้อนให้เห็นถึงปัจจุบันว่ามันเป็นยังไงครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ว้าวว้าว
ต่อไปเลย MSN
น้องลิตเติ้ ลมาฝากสำหรับ part ของ MSN ค่ะ
ก็สำหรับของ Little นะครับก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยละกันสำหรับทุกๆคนเลย Remember ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย MSN BB หรือว่า Line นะครับผมก็รับรองว่าเรื่องนี้เราจะได้เห็น พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วก็
หลายๆรูปแบบ
มีความหมายมากจริงๆครับผม
พี่มาแมนค่ะสักนิดนึงค่ะ
เชิญค่ะ
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง Remember Me ก็ใน part ของ MSN ด้วยนะครับ ก็จะได้มาลองดูกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไง MSN ที่เราใช้กันหรือว่าเวลากว่าจะคุยกันได้เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงความสัมพันธ์ของแต่ละคนจะเป็นยังไงครับ
อืม ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ต่อไปเลยบีบีน้องมีนเชิญหน่อยครับ
ครับผมก็มีนก็ฝากรวมๆของพวกเราทุกเส้นเรื่องเลยนะครับ ก็ส่วนภาคของมีนก็มีนว่า BB เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่หลายๆคนจะรู้สึกว่ามันก็มาเร็วไปเร็วนะ แต่ว่าในช่วงเวลาสั้นๆตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ใครหลายๆคนอ่ะเคยผ่าน moment ดีๆไปกับมันได้เหมือนกันครับ ก็ฝากด้วยครับผม
อ่ะปิดท้ายด้วยไตเติ้ลค่ะไตเติ้ลจะต้องฝาก
ไลน์
โดยรวมทั้งหมดแล้วก็ไลน์เลยค่ะของเราด้วย
ได้ครับก็ส่วนของ part LINE ครับก็อยากจะฝาก เพราะว่าเหมือนเชื่อว่าทุกคนในที่นี้อาจจะเคยมีปัญหาเดียวกันกับแชมป์มาก่อน แต่ว่าอยากติดตามในเรื่องว่าปัญหาจะเป็นยังไง แล้วก็ เรื่องจะดำเนินไปทางไหนครับ แล้วก็อยากขอฝากนักแสดงทุกคนด้วยครับก็พวกเราตั้งใจที่สุดเลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้เรานักแสดงด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ
หมูหนูอยู่ไหนคะ
เอาลูกชิ้นไปด้วย เพื่อนๆลงไปได้เลยเพราะว่าน้องหิวลูกชิ้นจะกำลูกชิ้น
ขอทานลูกชิ้นต่อนะคะ
อ่ะตรงกลางเหยียบมาลูกเหยียบมาไฟ
ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามจริงๆสำหรับ Remember Me นะคะแต่ว่า